กี่โมงซีรีส์กี่โมง
อะไรนะ ได้ดูกี่โมงได้ดูปลายปีครับผม พรุ่งนี้เวิร์กช็อปวันแรกแล้วเดี๋ยวเปิดกล้องเดือนหน้าใช่แล้วก็ถ่ายแล้วแหละ
ที่ผ่านมาเราก็เรียนการแสดงเพิ่มเติม
ใช
หรือว่าเป็นแบบเหมือนว่าไป
่
set up ใหม่
จริงเพราะว่าห่างหายจากการแสดงไปเป็นนิดนึงอะไรเงี้ยกลับไปเรียนก็เลยแบบขอกลับไปเรียน acting หน่อยละกัน
ใช้คำว่าเคาะสนิมได้ไหม
ค่ะเป้งเป้งเลยดังเป้งเป้งเลยใช่
ทำไมมิก
การบ้านเหรอผมว่าอ่ะการบ้านที่หนักที่สุดน่าจะเป็นเรื่องบทนะเพราะจริงๆเรื่องแบบซีรีส์เรื่องนี้เป็นแบบ comedy จ๋าๆเลยสำหรับผมอะผมว่ามันยากแล้วผมต้องไปนั่งอ่านบทแล้วก็แบบเหมือนไปดูเวอร์ชัน original ด้วยอะไรอย่างเงี้ยอืม
จับดู character อย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ใช่เพราะว่าแอบยากนิดนึงเหมือนกัน
จริงๆด้วย character มิกเล่นยากนะเราต้องสวยเพราะว่าผู้ชายต้องเข้ามาหลงทั้งพี่ชาคริตทั้งพี่เอิร์ธเองก็เข้ามาอย่างเงี้ย
เขานี่เขาจีบคนนี้พี่ชาคิดจีบคนนี้
เอาเหรอ เอาเหรอ
ก็
เราต้องทำอะไรต้องทำยังไง
ก็ ถือว่าเป็น character ใหม่ที่ไม่เคยโดนจีบมาก่อนอะไรเงี้ยเป็นเรื่องแรกที่รู้สึกว่าท้าทายดีแล้วก็เป็น comedy ด้วยแล้วก็ character ที่ไม่เคยได้รับมาก่อนก็คือ เป็นคนหล่อหล่อมากๆที่มีคน
อะไรยากระหว่าง comedy กับหล่อคืออะไรยาก
นะ
พอๆกัน
อ่า
คืออย่างละตลกมากกว่า
เออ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 
แล้วก็รู้สึกว่า challenge ดีครับเพราะว่าอย่างที่บอกไปว่าเราไม่เคยเล่น
อืม
character แบบนี้เลย
อืม
ปกติจะตลกไปเลยแล้วก็รู้ตัวเองว่าหล่อแต่เรื่องเนี้ยไม่รู้ตัวเองว่าหน้าตาดี
เรื่องนี้เขาเล่นเป็นคนแบบ feel แบบ
เออ
loser นิดๆทำอะไรก็ไม่เก่งแล้วแบบไม่ป๊อปไม่
loser
hot อะไรอย่างนี้แล้ว
ใช่
จะพัดจะโผหัวหน้ามาชอบแล้วก็เพื่อนร่วมงานชอบอีกคนนึงอะไรอย่างนี้ทำตัวไม่ถูกอ่ะ
แบบเฮ้ยยังไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้มาก่อนเลย
แล้วแกมันต้องไปถามครูสอนการแสดงไหมว่ามันต้องทำยังไง
เออมันก็ต้องเรียนรู้กันไปเรื่อยๆเพราะว่าระหว่างทำเราก็แบบว่าแน่นอนมันมีการแบบว่า
ทำไมมิกไม่กำลังใจถึงสลับบทกัน
อะไรหรอ
ไม่แบบแค่แบบก็แบบชอบแบบการแบบว่า
นะ คิดตามเหรอที่พูดเมื่อกี้นะ
เออ
คิดตามเหรอนะ
เฮ้ย แบบชอบคำถามเขาด้วยเมื่อกี้ว่าแบบเราจะทำตัวยังไงเออเรารู้ตัวอย่างนั้นแล้วเราไปถามครูการแสดงยังไงอะไรอย่างเงี้ยที่ชอบคำถามแล้วก็ชอบคำตอบ
เพราะเขาบอกเขาไม่เคยเป็นอย่างนี้เขาก็ต้องแบบว่าจินตนาการไม่ถูกไง
เออใช่ก็ถูกต้องถูกต้อง
ปกติเนี่ยในชีวิตจริงอ่ะถ้าเรารู้สึกว่าเออเราชอบใครเราไม่กล้านะเราเลยบอกว่าอยู่เฉยๆอะไรเงี้ยแต่แบบเราต้อง
อืมอืม
ทำเอาตัวเองออกมาเหมือนกันเพราะว่าเราแบบในเรื่องเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยใครจะมาชอบคนหน้าตาอย่างเรา
เออ เออโอ้
เออ
โอ้โหคำตอบนี้ ดีจังเลยอยากตอบอย่างนี้บ้าง
ต้องอย่างเงี้ยลงลิฟต์เลยอ่ะ
ให้มันแบบว่าเข้า character อ่ะ
อ่าโอเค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 
เออ ครับ
แล้วอย่างมิกอะ
ผมอ่ะในเรื่องนี้ผมเล่นเป็นคนแบบว่า คนแบบทำงานเก่งเป็นแบบว่าเป็นหนุ่ม perfect อะไรอย่างเงี้ยใช่แล้วก็แบบว่าไปตกหลุมรักเขาเพราะว่าเคยมีความสัมพันธ์ในอดีตกันมาอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าไม่บอกหรอกนะว่าความสัมพันธ์อะไรก
อืม็
ฝากดูในเรื่องละกัน
character เราต้องนิ่งหรือว่าต้องแบบว่า
จริงๆมันเป็นนิ่งแต่มันก็ตลกอ่ะมันพูดไม่ถูกมันเป็นตลกแบบจริงใจอ่ะเข้าใจปะแบบว่าเราไม่ได้ pretend ที่จะ be to be ตลกอ่ะเพราะเราเป็นคนแบบนิ่งๆอะไรเงี้ยเออ
อ่า
ตลกธรรมชาติ
เออแต่ situation สถานการณ์มันจะพาไปอะไรอย่างเงี้ย
ตลกแบบซีเรียส
เออ
เออ ไหม
ไหม
แต่จริงชีวิตจริงเราตลก
มาก
เออ
ตลกปะ
เป็นคนซีเรียส
เป็นคนตลกแต่ค่อนข้างซีเรียสทั้งสองคนเลย
อ่า
คือติดตลกคือเวลาพูดจริงจังอะ จริงจังปะเนี่ย
อ่าเหรอ
โอเคถ้าเธอบอกว่าอันนี้จริงจังนะโอเค
เออเมื่อกี้ก็
ยิ่ง
เดี๋ยว
ชนจริงเมื่อ
เออ
จากแล้วเนี่ย
กี้ก็ชนจริงเหมือนกัน
นิ่งประมาณได้ไม่ถึง5 นาทีแล้วก็พูดจริงปะเนี่ย
อืม
ซึ่งจริงๆคือเราต้องแย่งจีบกับพี่ชาคริตใช่ไหม
ใช่
อ๋อ
ผมมาต้องตบตีกับพี่ชาคริตเพื่อแย่งเขาเออ
อ่า ต้องถึงตัวมาหรือว่ายังไงหรือว่าต้อง
ใน teaser ผมเอาหัวจุ่มเขาแล้วก็ดันไปดันมาอะไรอย่างนี้เลยใช่
ทำได้ไหมถือว่าแค่ teaser มันแค่ยังไม่ถึงตัวจริงมิกคิดว่ามิกทำได้ไหม
ต้องตอบว่าได้แหละเดี๋ยวพ่วงกลับด่า
ทำได้ไหม
<laughs> แต่ว่าทำได้ทำได้เพราะมันคือการแสดงไงแล้วเราก็แล้วเรื่องนี้มันคือการแย่งกันจริงๆอะไรอย่างเงี้ยมันก็ต้องถึงพริกถึงขิงนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยแต่เอาจะอาจจะไม่ได้ตบตีกันจริงจังแต่ว่าอาจจะเป็นเรื่องของแบบ อาเถียงกันหรือว่าแบบเป็น feel เพราะว่าในซีรีส์เรื่องนี้มันเป็น feel comedy ด้วยอะไรอย่างเงี้ยอืม
ใช่ครับ
กลัวหลุดไหมเอิร์ธ
ไม่กลัวครับ
อืม
เพราะเป็นอยู่ในเส้นเลือด
เออ
เป็นการแสดงกับ comedy เนี่ยมันค่อนข้างที่จะเข้ากัน
อ่า
พูดไปเรื่อย
อ่า
เพราะผมก็กลัวหลุดไหมจริงๆแล้วว่ามันก็ต้องกลัวอยู่แล้วครับเพราะว่าด้วยนักแสดงที่โอ้โหมากความสามารถจากพี่ชาคริต
อืม เออ
เราก็ต้องมีเกรงเป็นธรรมดาแต่ผมว่าเชื่อว่าในระหว่างทางมันต้องเจออะไรที่มันแบบว่าทัชกันแน่นอน
อืม
ครับผมก็ฝากด้วยนะครับ Ossan's Love ครับ
ได้เจอตอนที่ถ่าย teaser ได้คุยกับพี่ชาคริตไหมหรือว่าได้เข้าถ่ายกันเพราะว่าพี่ชาคริตค่อนข้าง improvise
อ๋อใช่
กังวลไหมว่าเขาจะไปก่อน
ผมรู้สึกว่าการ improvise ของพี่ชายเนี่ยเป็นข้อดีนะ
เออใช่
มันทำให้เรารู้สึกว่าเราได้รับพลังงานแปลก ค่อนข้างที่จะใหม่ไม่ใช่แปลกคือแบบถึงว่าบางทีนักแสดงอาจเราตัวเองคิดว่าเราจะเซตไปก่อนว่าเฮ้ยมันต้องเป็นอย่างนี้แต่พอเขาส่งไปอีกแบบมันเป็น
อืม เออเออ
improvise อย่างเงี้ย มันทำให้เราแบบเฮ้ยไม่ได้แล้วยูส่งมาแบบเนี้ยเราต้องส่งไปอีกแบบหนึ่ง่
ใช่ ใช
ให้เข้ากับสถานการณ์แล้วก็อารมณ์นั้นๆค่
ใช
รับ
เรามีเกรงบ้างไหมคะพอเข้าฉากกับพี่ชาคริตด้วยความที่เขาเป็นนักแสดงรุ่นใหญ่อะไรเงี้ย
เตรียมตัวเตรียมใจยังไง
เก็บปะ
ตอนแรกอะเก่งมากคือแบบรู้สึกว่ากลัวมากจำได้ว่าซีนแรกที่เขาก็คือไม่พูดบทแบบเสียงมันหลงแบบเฮ้ยอย่างเงี้ยแล้วแต่ว่าสุดท้ายแล้วอะพี่ชาคริตอะเขาก็เหมือนแบบ ผมว่าพอเขา improvise เขาส่งพลังให้เรามันทำให้เราแบบเราอยากจะเล่นกับเขาอยากโต้ตอบกับเขาแล้วแบบการที่เขาส่งมาพลังให้เรามาดีขนาดนั้นมันทำให้เราแบบมัน flow ไปกับงานอืม
เราได้ขอเทคนิคในการแสดงของเขาบ้างไหมคะ
ยังไม่ถึงกับขั้นขอแต่ว่า
ไม่กล้าเนาะ
ยังไม่กล้าแบบพี่ครับเทคนิคการแสดงของพี่คืออะไรแต่ว่าเราสังเกตว่าเวลาเขาเล่นอ่ะเขาจะมีการใช้ body language อะไรสักอย่างหนึ่งหรือการเตรียมตัวอย่างที่แบบพอเขาเล่นมาเราก็ทำแบบ copy เขาแล้วก็ทำกลับไปซึ่งมันเออมันก็ทำให้เรารู้สึกว่าการเล่นแบบนี้มันทำให้เราได้มิติใหม่อีกอย่างหนึ่งอะไรเงี้ย
เรียกว่าค่อยๆเรียนรู้
ไปนิดๆค่อยๆเก็บขอเก็บนิดนึง
ก็ค่อยเก็บ ประสบการณ์
เออ
ครับ
แล้วด้วยความที่เราบอกว่าเป็นบทท้าทายแบบนี้เราทำการบ
อืม
การบ้านหนักขนาดไหน
การบ้านหนักขนาดไหนผมว่าอะอย่างแรกคือเราไปลงเรียน acting กันมาด้วยการอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เวิร์กช็อปแล้วก็ไอ้ที่เราได้เตรียมตัวอย่างก็คือการอ่านบทรวมถึงการไปดูเวอร์ชันเก่าด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วนั่นแหละผมว่ามันก็เป็นการเตรียมตัวในแบบของเราอืม
แทบว่าจะทุกอย่างเลยว่าเป็นเนื้อเรื่องที่ใหม่อยู่แล้วแล้วก็อาจจะเป็นรีเมคมาจากญี่ปุ่นแต่มันใหม่สำหรับเราสองคน
เออ อ่า อ่า อ่า
แล้วก็ในเรื่องของการแสดงในเรื่องของบท
อืม
character อะไรเงี้ยเราทำ
อืม
แทบทุกอย่างที่มันควรทำอยู่แล้วแล้วก็
เออ ใช่
เราตั้งใจกับเรื่องนี้มาก Ossan's Love อยากให้ทุกคนได้ชมแล้วก็ติดตามกันนะครับผม
เออ แล้วเราก็ได้เปลี่ยนลุคด้วยอะอย่างผมเนี่ยผมตัดผมสั้นเพื่อเล่นเรื่องนี้ไม่ได้เดี๋ยวลองนะ
ใช่ อ้าว ไม่เป็นไร เราเล่นหลุดตลอดเลยเราเหมือนกันไม่เป็นไร
เอาโดมิโนเอามาเอาไม้โดนเอาไป
ถือให้ถือให้
ไม่ต้องตื่น
ทำไงดีวะ
นี้
เอาละเอาละ
อุ้ยเหงื่อแตกเลยกู
ไม่เป็นไรถือว่าทุกคนน่าจะได้เห็น character ใหม่แล้วก็ look ใหม่ๆของเราสองคนแน่นอนครับ
ใช่จ้า
ปลายปีนี้ได้ดูแน่
แน่นอนครับ
กี่โมง
ไม่รู้ว่ากี่โมงไงแต่ถ้าดูได้ดูแน่นอน
เออ
ทำเรื่องฟิตเนสของ
อ๋อ
อ่ะของเอิร์ธของเอิร์ธ
ของบิ๊กนี่คือเอา
อ่ะ
เล่าของบิ๊กก่อนคือบิ๊กนี่ไปแทบทุกวันเรียกได้ว่าเขาจริงจังกับการกับฟิตเนสทำให้ร่างกายตัวเองแข็งแรงแล้วก็มีแบบว่า muscle ที่สมบูรณ์คือ
เออ
มิกเป็นคนที่เป็นคนค่อนข้างจะซีเรียสกับเขาเรียกว่าอะไร body อยู่แล้วแต่บอกว่าไม่ต้องซีเรียสนะ
แป๊บนึง ปูเยอะขนาดนี้ไม่กดดันกันบ้างเหรอวะ
ไม่เกิดปะ
อะไรนะ
อะไรนะ
ปูเยอะขนาดนี้ไม่กดดันมิกบ้างเหรอ
จริง
ผมรู้เลยว่าเมื่อก่อนนะเขาเครียดมากว่าแบบเฮ้ยเขากินค่อนข้างเยอะแล้วพอกินเยอะเนี่ย มันก็จะแบบออกหน้าบ้าง
กินน้อยแล้วมันอ้วนง่ายเอาใหม่
อะไรล่ะกินน้อย
กินน้อยแล้วมันอ้วนง่ายเอาใหม่
ใช่ แต่มิกเขาจริงจังมากในเรื่องของฟิตอ่ะให้มิกพูดต่อ
โอเค
อ่ะเอาโปรยให้โปรยให้โปรย
เอาให้โปรยโอเคก็จริงๆแล้วมันก็เป็นอีก
ใช่
goal หนึ่งคือเหมือนว่าแบบเราไปตรวจ คือผมเป็นคนอ้วนง่ายด้วยแหละผมก็เลยอยากรู้ว่าวิธีไหนที่มันจะทำให้แบบเราอ่ะอาจจะแบบกินอาหารได้เยอะขึ้นแล้วก็ไม่ผมว่ากินนิดเดียวผมก็อ้วนแล้วไงก็เลยเหมือนว่าอ๋อต้องออกกำลังกายแล้วเราก็อยากจะมีหุ่นที่ก่อน30ไปอยากจะแบบหุ่นแบบ
ฮะ
เฮ้ยอย่างนี้กับเขาบ้างอะไรอย่างเงี้ย ใช่ก็เลยแบบว่าลองแบบไปฟิตเนสช่วงนี้ก็ไปทุกวันใช่ครับ
แล้วมันเห็นผลยัง
อะไรนะ
มันได้ผลยังหรือว่ามันยังไง
เริ่มละเริ่มละ
เริ่มแล้วคือ
ไหนเบ่งเบ่งกล้ามด้วยเหรอ
เริ่มเหมือนเดิมอ่ะเราไม่ใช่ <laughs> เริ่มมีกล้ามเริ่มมีกล้ามเริ่มที่แบบว่าเปอร์เซ็นต์ไขมันลดลงอย่างงี้อ่ะ
อ่ะมิกคิดว่าร่างทองมิกจะมากี่โมง
ค่ะเขาเมื่อกี่โมงเป็นคำถามที่ยากไปหน่อย
อ่ะ
ต้อง
คำถามมิกคิดว่ามิกพร้อมโชว์เมื่อไหร่
ต้องถามว่ากี่ปีไม่ใช่ แล้วเราจะพยายามให้มันเร็วๆนี้แหละเพราะว่าจริงๆมันก็ต้องใช้เวลาเนาะอะไรแบบนี้แล้วเราก็ทำงานด้วยเราก็อาจจะแบบถ้าเปิดกล้องแล้วอาจจะไม่ได้มีเวลาไปบ่อยเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย
อย่างนี้พี่พาดหัวรอแล้วใช่ป่ะร่างทองมิก สาภาพเนี่ย
รอเลยอย่างเงี้ยหรอ
ทำเป็นดราฟไว้ก่อนได้ไหมแล้วเดี๋ยวเราค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งเนาะ
อ๋อ คือโปรยไว้ก่อนแล้วค่อย
เออร่างทองจะมาเมื่อไหร่หัวข้อข่าวนี้นะเขียน
อ๋อเป็นร่างอะนะ
ร่างทองจะมาเมื่อไหร่
ร่างไว้อ๋อ
เดี๋ยวนี้เขามีการบ่อยเขียนของด้วยนะ งง
ถามพี่เอิร์ธมาเพราะว่าเขาก็เป็นร่างทองมาหลายรอบแล้ว
อ่าเออเออเขาเป็นร่างทองอะมันเป็นยังไงล่ะ
เดี๋ยวออกจากร่างบ้างเดี๋ยวเข้าจากร่างบ้าง
อ่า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 
แต่เมื่อก่อนประมาณ3 ปีที่แล้ว
อ๋อย้อนเวลาจ้ะ
สมบูรณ์แบบ
อ่า
เออ
เรียกได้ว่า
จากที่ผ่านไป
perfect ตอนนี้
ไม่แต่คุณหุ่นดีอยู่แล้วอืม
เมื่อก่อนดีกว่านี้แต่พอเราทำงานมากขึ้นเราไม่ค่อยมีเวลาดูแลตัวเองในเรื่องของการกินอย่างนี้โอเคกินอาหารที่มีแบบประโยชน์บ้างแต่ช่วงที่แบบว่าทำงานเหนื่อยแล้วเนาะมันทำให้เรารู้สึกว่าการแบบพักผ่อนมันก็น้อยแล้วพอพักผ่อนน้อยเราก็กินน้อยด้วยปกติเนี่ยผมเป็นคนกินน้อยอยู่แล้วพอกินน้อยร่างกายก็แบบ
อืม
muscle ก็หายไปอะไรอย่างเงี้ย
อืม
มันทำให้เราผอมบางเหมือนคนแบบว่า เหมือนอย่างเงี้ยเกงก้างตลอดเวลา
อืม
ซึ่งตอนนี้กำลังกลับมาบิวตัวเองใหม่ก็คือเราเป็นคนค่อนข้างจะชอบอยู่บ้าน ก็เลย ซื้อเครื่องออกกำลังกายยกไปไว้ที่บ้านเลย เรียกได้ว่าสาหัสเหมือนกันแล้วตอนนี้ ผมรู้สึกว่าเครียดเหมือนกันนะมันกลายเป็นสนามเด็กเล่นของแมวไปแล้ว
อ๋อแมวอ๋อเป็นเอาแมวเหมือนคอนโดแมวนะแล้วมา
ฮะ
ใช่
ไต่เล่นนะ
อ่า
ตอนนี้เขาไม่เข้าคอนโดแมวเลยนะเขาแบบเล่นแบบโอ้โหปีนแบบว่าเครื่องออกกำลังกายวิ่งเล่นตรงแถวนั้นอ่ะ
ก็คือเดือนหน้าแมวมีกล้ามเลยนะเพราะว่าแมวเล่นแทนเลย
เอองง พี่ว่ะใช่
อ๋อเป็นอย่างนี้นี่เอง
งงมากเออ แล้วแบบเฮ้ยมันทำอย่างนี้เราคิดในใจพูดลูกตัวพูดกับลูกตัวเองว่าแบบ
เออ เออเออ
ทำอย่างนี้ไม่ได้นะ ไม่งั้นน่ะ
เออ นี่
เนี่ยเดี๋ยวจะมาไปโค่นล้มเองเพราะว่าอันเนี้ยของฉันนะไม่ใช่ของเธอ
นี่ นี่ไปเวพูดกับแมวแล้ว
เออ
อ่า
บ้านบ่อยอ่ะ
พูดกับแมวหรือว่าพูดคนเดียว
<laughs>
แล้วจริงแล้วจริงคือเอิร์ธจะเริ่มกลับมาฟิตยังไงบ้างหรือว่า
จริงๆเริ่มไปบ้างแล้วครับประมาณ สองครั้ง
สองเลยนะ
สองครั้ง
สองครั้งนี่คือยกเข้าบ้านแล้วก็ตั้งเฉยๆแล้วก็ถอดพลาสติกออกเหรอดีมาก
ใช่
เอ้ยเอาจริงไหม introvert อย่างเดียวไม่ได้ต้องมีเงินด้วยนะต้องซื้อของไปเล่นไว้ที่บ้านเอาจริงป่ะ
ไม่เพราะพี่จะถามต่อไปว่าที่บ้านเรามีพื้นที่วางเหรอคอนโดแมวก็ล็อกหนึ่งไอ้เครื่อง
ก็เต็ม เต็มเลยครับก็คือแทบจะไม่มีที่เดิน
แล้วเรานอนตรงไหนอะเรามีที่นอนเหรอ
นอนตรงพื้นเลยครับ
เขาเป็นคนสมถะนอนพื้น
มันขาด ปูเส้น
แสดงว่าในซีรีส์เรื่องนี้เราจะได้เห็นร่างทองของเราพี่ชาย
อ่ะ
อ่ะ
คิดกดดันแล้วนะเนี่ยพี่ชายคิดกดดันแล้วเนี่ยถ้าดูสัมภาษณ์นี้พี่ชายคิดต้องไป
ตอนเนี้ยไม่ใช่พี่ชาคิดผมนั่นแหละกดดันพี่
เออ
ว่าร่างทองเป็นเรื่องของเวลาไงเออ
อ่า
เราเอาเท้าเท้าพูดอะไรเนี่ยเราเอาเท่าที่เราไหว
อะไรนะ
เราเอาเท่าที่เราไหว
อ่าอ๋อคือแจ้งให้ทราบไว้ล่วงหน้าว่าอย่าคาดหวังมากแต่ว่าถ้ามาก็
แต่ถ้าเขียนข่าวใหญ่นี่จะกลัวเลยนะ
อ่า
พรุ่งนี้หุ่นดีเลยเพราะข่าวกดดันนะ
อ่า
กี่โมง
เออ
แต่ถ้าเขียนข่าวว่า เปิดกล้อง Ossan's Love เปิดร่างทอง
เออเอาเลย
ได้ เห็นแน่นอน
เออ
LOL ปีหน้าเราจะย้ายไปอยู่แบลน่ารักไม่ไปแล้ว
อ่ะ
เราจะขยับไปอยู่อีก part หนึ่ง part ปอน
ใช่เหมือนเดิมอยู่เหมือนเดิมแบบเราน่ารักอืมเอออยู่เหมือนเดิมใช่
อ่ะ เราอะ เอาทำไมอะก็มันมีร่างทองมันก็ต้องย้ายไปอยู่ part ของปอน
เราเอาเท่าใน part ถ้ามันได้ก่อนละกันนะตอนนี้เราอย่าพูดถึงขั้นนั้นเลยใช่
อ่า เราก็กดดันสิ่ง
ไม่ที่พูดมาก็คืออย่าคาดหวังหรือว่ายังไงวะ
คาดหวังได้แต่อย่าคาดหวังเยอะ
เออ
ได้ไหมเขาบอกได้ไหม
ครับพี่ถา
เออ ไม่เป็นไรเรามีเงินเราซื้อหมดทุกอย่างอ่ะฝากซีรีส์กี่โมง
ครับอ่ะกี่โมงเอิร์ธ
ครับ กี่โมงเมื่อไหร่แล้ว
อ่า
ก็ฝากด้วยนะฮะ Ossan's Love นะครับผมเป็น ซีรีส์ที่รีเมคมาจากญี่ปุ่นนะครับผม
ใช่ครับ
พวกผมสองคนแล้วก็ทีมงานเนี่ยตั้งใจมากๆครับผู้กำกับเอยแล้วก็ทีมงานต่างๆตากล้องตาอะไรอย่างเงี้ยทุกคนแบบว่าโอ้โหเต็มที่กับมันมากๆก็อยากให้ทุกคนได้ลองดูลองชมกันนะฮะ
ครับ
Ossan's Love ปลายปีนี้เจอแน่นอนครับ
ใช่ครับผมปลายปีนี้เจอแน่นอนครับเป็นกำลังใจให้พวกผมแล้วก็นักแสดงท่านอื่นด้วยนะครับขอบคุณนะครับ
ครับผม
เอ